จารย์ฮายกระจายเรื่องวันนี้ครับผมจะไปหยิบยกประเด็นของเนย์มาร์นะครับมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเมื่อเขาเนี่ยได้ไปพูดคุยกับโรมาริโอตำนานกองหน้าทีมชาติบราซิลมีหลายเรื่องนะครับที่มันน่าสนใจครับทั้งตอนอยู่กับซานโตสเมื่อเขาเนี่ยต้องเลือกว่าจะมาอยู่กับบาร์ซ่าหรือว่าเรอัลมาดริดไหนจะมีประเด็นนะครับที่หลายคนเนี่ยยังคงคาใจว่าทำไมเนย์มาร์ต้องย้ายออกจากบาร์เซโลนาไปอยู่กับปารีสด้วยต้องการออกจากร่มเงาของลิโอเนล Messi หรือเปล่ารวมถึงประเด็นนะครับที่มีข่าวว่าเขาเองเนี่ยเคยขัดแย้งกับเอ็มบัปเป้มันจริงไหมสมัยเล่นร่วมกันที่ปารีสฉะนั้นครับเดี๋ยวจารย์ฮายนะฮะจะไปสรุปสั้นๆนะครับให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้ครับย้อนกลับไปครับในช่วงที่เนย์มาร์นะฮะต้องเลือกนะครับว่าจะอยู่กับมาดริดหรือว่าบาร์ซ่าดีเนย์มาร์บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มันวุ่นวายมากๆครับเพราะว่าเนย์มาร์ตอนอยู่กับซานโตสเนี่ยณตอนนั้นแทบไม่ได้ซ้อมเลยครับต้องใช้เวลาไปกับการเดินทางระหว่างบ้านกับออฟฟิศเพื่อเจรจาเรื่องของการย้ายทีมโดยทั้งมาดริดและบาร์ซ่านะครับต่างพยายามติดต่อเขาพยายามจูงใจเขาถึงขั้นที่ประธานสโมสรนะครับทั้งสองทีมเนี่ยโทรมาคุยแบบส่วนตัวด้วยเนย์มาร์เล่าว่าณตอนนั้นนะครับโอ้โหเขาวาดฝันถึงการเล่นให้กับทั้งสองทีมเลยแต่สุดท้ายครับหัวใจของเขาครับเลือกที่บาร์เซโลนาเพราะว่าต้องการเล่นกับ Messi นะครับรวมถึงบาร์ซ่าเนี่ยคือทีมที่เขารักมาโดยตลอดครับเนย์มาร์ติดตามบาร์ซ่าเนี่ยมาตั้งแต่ยุคของเหยินน้อยฮะโรนัลดินโญ่ครับและสุดท้ายเนย์มาร์ก็เลือกครับทำตามหัวใจมาอยู่กับบาร์ซ่านั่นเองจริงๆแล้วครั้งหนึ่งนะครับเนย์มาร์เนี่ยเคยจะเกือบเป็นนักเตะของมาดริดมาแล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้า ตอนอายุ สิบสาม ปีตอนนั้นครับคุณพ่อนะฮะพาเขาไปทดสอบฝีเท้ากับมาดริดนะครับสุดท้ายเนี่ยซานโตสล้มดิวลงไปโชคชะตานะครับก็เลยพาเขาเนี่ยมาอยู่ที่บาร์ซ่าจนได้ครับแน่นอนครับว่าเนย์มาร์คือตำนานของบาร์ซ่าครับเป็นยุคที่พวกเขาเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ไว้มากมายครับในสามประสานกองหน้ายุค เอ็ม เอส เอ็น คว้าแชมป์มาหมดแล้วนะครับทั้งลาลิกาสเปนโกปาเดเรยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสโมสรโลกแต่จู่ๆครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะเนย์มาร์เลือกตัดสินใจครับย้ายออกจากบาร์ซ่าไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัวสถิติโลก สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรด้วยกันมันมีข้อสงสัยเต็มไปหมดเลยครับว่าทำไมเนย์มาร์ถึงออกจากบาร์เซโลนาต้องการพ้นร่มเงาของ Messi เพื่อไปเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกหรือเปล่าหรือว่าต้องการคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองพร้อมกับมีกระแสนะครับว่าเขาเองเนี่ยรู้สึกน้อยใจครับหลังจบเกมที่บาร์ซ่าพลิกนรกนะฮะไล่อัดเปแอสเชหกต่อหนึ่งผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบเหลือเชื่อเพราะในเกมวันนั้นนะครับผู้คนเนี่ยไปโฟกัสแต่กับ Messi แสงสปอตไลท์เนี่ยไม่ค่อยส่งมาหาเนย์มาร์สักเท่าไหร่นะครับทั้งๆที่เนย์มาร์นะครับมีส่วนร่วมนะครับในการทำประตู สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง แล้วก็ หกต่อหนึ่ง ครับเนย์มาร์ยิงไปสองลูกกับทำอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยกันแต่เนย์มาร์ครับยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนเนย์มาร์ครับได้เล่าว่าเขาเองนะฮะไม่ได้ย้ายออกจากบาร์เซโลนาไปอยู่กับปารีสเพื่อเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกครับซึ่ง Messi นะครับก็ทักท้วงแล้วนะครับว่าจะออกจากบาร์ซ่าไปทำไมนายต้องการเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกอย่างนั้นหรือแล้ว Messi ครับยังจะความใจหล่อนะครับบอกกับเนย์มาร์ว่านี่เนย์มาร์ฉันสามารถช่วยให้นายเนี่ยเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกได้นะแต่เนย์มาร์ตอบกลับว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวครับแน่นอนว่าเรื่องเม็ดเงินเรื่องค่าเหนื่อยเรื่องค่าภาพลักษณ์เนี่ยปารีสให้เยอะกว่าที่บาร์ซ่าแน่นอนครับแต่เนย์มาร์บอกว่าที่เขาเลือกปารีสนะครับเพราะว่ามีเพื่อนบราซิลอยู่เต็มไปหมดเลยทั้งเตียโกซินวา ดานี่อัลเวส มาควินยอส รวมถึงลูคัสมูล่า นักเตะเหล่านี้ครับล้วนเป็นเพื่อนของเขาทั้งนั้น และนี่ครับคือเหตุผลที่เนย์มาร์บอกว่าทำไมเขาถึงเลือกย้ายออกจากบาร์ซ่าไปอยู่กับปารีส เพื่อนๆจะเชื่อไหมก็ลองวิเคราะห์กันเอาเองนะครับ ต่อมาครับหลังจากที่เนย์มาร์มาอยู่กับปารีสแล้วเนี่ยมันก็เริ่มจะมีข่าวระหองระแหงกับเอ็มบัปเป้โดยเฉพาะตอนที่เลโอเนล Messi เนี่ยย้ายตามมาเนย์มาร์บอกนะครับว่าระหว่างเขากับเอ็มบัปเป้เนี่ยความสัมพันธ์ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีครับเอ็มบัปเป้เป็นคนที่ไม่ได้น่ารำคาญหรือว่ากวนตีนอะไรเลยนะครับเขามักเรียกเสเป้ว่า golden boy อยู่เสมอพร้อมบอกด้วยว่าจะช่วยให้เอ็มบัปเป้นะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่มันดีที่สุดในโลกนับว่าทั้งสองคนนี้สนิทสนมกันมากๆเลยครับแต่แล้วครับความสัมพันธ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อมี Messi ย้ายมาร่วมทีมครับสถานการณ์มันเริ่มจะคุกรุ่นมากขึ้นเพราะเอ็มบัปเป้นะครับทำตัวเหมือนว่าไม่อยากให้เนย์มาร์เนี่ยไปยุ่งกับใครมากนักโดยเนย์มาร์ครับรู้สึกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเริ่มอิจฉาและนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับของคำว่าขัดแย้งและมีการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมซึ่งคนภายนอกนะครับอาจจะไม่รู้นะฮะแต่ผมเชื่อว่าคนภายในครับทั้ง Messi เอ็มบัปเป้และเนย์มาร์เนี่ยสามารถรับรู้สิ่งเหล่านี้ได้สุดท้ายตอนนี้ทั้งสามคนก็ออกจากทีมไปแล้วนะฮะจากนั้นนะครับเมื่อถูกถามว่าแล้วทำไมปารีสเนี่ยถึงไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรโดยเฉพาะไม่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้เนย์มาร์ครับตอบเลยว่าเพราะอีโก้ครับอีโก้ล้วนๆเลยครับที่เนย์มาร์บอกซึ่งการมีอีโก้นะครับในมุมหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีคือการคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งที่สุดแต่คุณต้องรู้ว่าฟุตบอลเนี่ยเล่นคนเดียวไม่ได้ทุกวันนี้ครับถ้าทุกคนไม่ช่วยกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากครับในการจะคว้าแชมป์อะไรสักอย่างนี่คือสิ่งครับที่เนย์มาร์บอกไว้ว่าทำไมปารีสถึงไม่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้เพราะต่างคนอาจต่างเล่นส่วนล่าสุดครับเนย์มาร์กับสโมสรอัลฮิลาลครับในศึกซาอุดิอาระเบียหลังจากที่เจ้าตัวนะครับโดนตัดชื่อออกจากทีมนะครับในชุดลุยเกมลีกและมีชื่อเตะในเพียงแค่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเท่านั้นพร้อมกับมีข่าวลือนะครับว่าเนย์มาร์เนี่ยอาจจะย้ายนะครับไปก่อตั้ง เอ็ม เอส เอ็น ในเวอร์ชันสโมสรอินเตอร์ไมอามี่โดยเนย์มาร์ครับยืนยันว่าณตอนนี้นะครับทุกอย่างยังเปิดกว้างครับมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะต่อสัญญากับอัลฮิลาลต่อไปแต่หกเดือนต่อจากนี้ครับอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยรอดูกันซึ่งหากเราเอาบริบทนะครับจากคำสัมภาษณ์ของเนย์มาร์มาแสดงให้เห็นเนี่ยบอกเลยว่าบางทีครับการตัดสินใจในชีวิตนักฟุตบอลนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับในสนามเพียงอย่างเดียวนะฮะแต่ยังมีเรื่องความสัมพันธ์มิตรภาพความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและนี่คือ อี พี ของจารย์ฮายกระจายเรื่องนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ